สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การรีเซ็ตเครื่องของ Happy Phone 3G นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับขั้นตอน อันนี้จะเป็นรุ่นของ ZTE Blade l หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ หน้าจอขนาด สี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราใส่แบตก่อนนะฮะ ใส่แบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะฮะ จากนั้น ปิดฝาด้วยก็ดีนะฮะ ขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่โหมดของการ รีเซ็ต เครื่องนะครับ ให้เรากดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่มลดเสียงนะครับ ปุ่ม power ค้างไว้นะครับ แล้วก็ปุ่มลดเสียง นะครับ จนกว่าจะมีโลโก้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปล่อยปุ่ม power นะครับ แต่ปุ่มลดเสียงยังกดค้างไว้นะฮะ เดี๋ยวใช้มือเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือกดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ ตามด้วยปุ่มลดเสียงเลยนะฮะ มาแล้วแล้วก็ปล่อยปุ่ม power นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะเข้าสู่โหมดที่ว่า เจอกับ Android เขียวนะครับ ที่นอนตายอยู่นะครับ ซึ่งไม่มีคำสั่งอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวให้เรากดปุ่ม power นะครับหนึ่งครั้งแล้วก็พร้อมกับ ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็ปล่อยพร้อมกัน ก็จะเข้าสู่โหมดของ Android System Recovery นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี ทั่วไปนะครับ Apply นะครับ Update from เอ ดี บี นะครับ แล้วก็ wipe Data Factory Reset นะครับ ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำนะครับ การ wipe Data slash Factory Reset นะครับ ซึ่งเป็นการล้างค่าเครื่องนั่นเองนะครับ ให้เรากด Volume Down นะครับ ลดเสียงนั่นเพื่อ เลื่อนนะครับ เลื่อนลง นะครับ เลือกไปที่ Wipe Data นะครับ จากนั้นเมื่อได้แล้วก็กดปุ่ม power หนึ่งครั้งเพื่อยืนยันนะครับ แล้วก็ทำการ กด เลื่อนลง ไปที่คำว่า delete all user data นะครับ เพื่อล้างค่าใหม่นะครับ เลือกอีกครั้งหนึ่งกด enter ไปเลยนะฮะ รอนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คำสั่งกำลังทำงานอยู่ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคำว่า data ด้านล่างสุดนะฮะ data wipe complete นะฮะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลือกคำว่า reboot system now เมนูด้านบนนั่นเองนะฮะ แล้วกด enter หนึ่งครั้ง กดปุ่ม power หนึ่งครั้ง รอนิดหนึ่ง จากนั้นนะครับคำสั่งนี้อาจจะยังไม่ต่อเนื่องนะครับ ให้เรากดปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกันนะฮะ เสร็จแล้วนะครับพอเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่โหมดของการบูตเครื่องใหม่นะครับ แต่สำหรับเพื่อนท่านใดที่ติดปัญหา wipe Data เสร็จนะครับ มันไม่ยอมบูตขึ้นมา บูตมาค้างหน้าจอโลโก้ของตัวนี้นะฮะ ก็สามารถถอดแบตเตอรี่นะฮะ ถอดออกเลยนะฮะนะถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปใหม่ จากนั้นก็ลองเปิดเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งรอนิดหนึ่งอ่ะมาแล้ว ก็รอให้มันอัปเดตแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นการล้างค่าทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถไปตั้งค่าจากระบบได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมากดปุ่ม power ลง up ลง down นะฮะ เราสามารถไปสำรองข้อมูล รีเซ็ตค่าโรงงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะครับ เครื่องกำลังรันอยู่ ซึ่งวิธีนี้ก็ เพื่อนๆอาจจะเอาไปสานต่อได้นะครับ ในการไป โม ROM ใหม่นะฮะ ก็สามารถโหลดลง Memory แล้วก็ ทำการอัปเดตผ่าน เอส ดี card ได้นะครับ ซึ่งตัวผมเองอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นนะฮะ ก็ได้เพียงเท่านี้มาเพียงแต่เป็น แนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะไป ปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ถ้าได้ยังไงก็ทักมานะครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง ก็อัปเดตทั้งหมดก็ ยี่สิบเอ็ด รายการนะครับ ตอนนี้ก็ สิบแปด รายการแล้ว เดี๋ยวรออีกนิดหนึ่งนะฮะ ช่วงระหว่างรอก็เปิดไปดูคลิปดูอะไรก่อนได้ก็ได้ฮะ ดูเพลง หรือว่าจะไปดูหนังก็ก็ได้นะฮะ แชทลงแชทไลน์ก่อนก็ได้นะฮะ ก็รอนิดหนึ่ง สิบเก้า รายการละ เหลืออีก สองรายการนะครับ ตรงนี้ถ้าจะทำโหมดนี้นะฮะ ก็ต้องมีแบตเตอรี่อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าน้อยกว่านั้นอาจจะ ไม่ถึงขั้นตอนสุดท้าย เครื่องอาจจะล่มไปก่อน นะครับ ก็ต้องมาเริ่มใหม่ นะครับ เสียเวลา อ่ะ ยี่สิบแล้ว เหลืออีกหนึ่งรายการ ซึ่งตรงนี้ถ้ามันอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็เรา เราก็จะต้องใส่รายการ เลือกกำหนดต่างๆนะครับ เช่นการกำหนดภาษา นะครับ อันแรกเลยนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการกำหนดของ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เป็นอีเมล ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อของ Play Store นั่นเอง อ่ะ มาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรากดนะเลือกภาษาก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ชอบภาษาไหนก็เลือกกันแล้วกัน จากนั้นให้เราเลือกเนี่ยกดปุ่มตามลูกศรเลยนะครับ กำลังเปิดใช้ บริการ เรากดข้ามเลยเลยฮะตรงนี้ ข้ามไปเลยนะครับ ค่อยไปเปิดทีหลังก็ได้ อ่ะ จากนั้นให้เรา ตรงนี้มันจะบังคับเลยนะครับ ซึ่งตอน แรกๆที่ผมเอาเครื่องมาใหม่นะตรงนี้จะไม่ได้บังคับให้กดข้ามไปได้เลยแต่ว่า พอเรารีเซ็ตเครื่องแบบ โหมดของ System Recovery นะฮะเราต้องมาเลือกตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรหัสผ่านตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอข้ามไปนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมข้ามไปนิดหนึ่งนะครับ อาจใช้ดูไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวข้ามไปนิดหนึ่ง อ่ะ นะครับหลังจากเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วนะฮะเราก็ ทำการยืนยันบัญชีของเรานะฮะก็เป็นค่ายของ Gmail นะครับจากนั้นให้เรากดถัดไป พิมพ์อีเมลของเราก่อนนะครับ รอนิดหนึ่งนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เหลือแต่รหัสผ่านนะครับ แล้วเราก็กำหนดรหัสผ่านลงไปนะฮะ แล้วก็กดถัดไป รอนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เตือนภายหลังก็ได้นะไม่ต้องเพิ่มบัตรเครดิตนะฮะถัดไป นะครับ อ่ะจากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับค่าตรงนี้ มีการใช้งานมาแล้วยี่สิบวันนะครับ เราจะกู้คืนไหมถ้าไม่กู้ก็ ใช้เป็นตัวตั้งค่าอุปกรณ์ใหม่ก็ได้นะ ก็เสร็จสิ้นนะ ก็ตัดไป ข้ามไป ก็ข้ามไปเลยฮะ ตรงนี้จะให้สำรองข้อมูลไหม ก็แล้วแต่นะฮะ ตรงนี้แล้วแต่เลือกกัน <coughs> อ่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ เรียบร้อย นะครับ